คุณผู้ชมมาต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างนะคะปี 64 เนี่ยถือว่าน้ำท่วมหนักแล้วนะมาดูปี 65 กันบ้างเพราะว่าทางฝากฝั่งของผู้เชี่ยวชาญเขาก็ได้มีการระบุนะคะบอกว่าปี 65 ปีนี้น้ำฝนจะมาจากปรากฏการณ์ลานิญาพร้อมย้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะและปริมณฑลต้องจัดทำแนวคันกั้นน้ำด้วยนะคะ รองศาสตราจารย์เสรีสุภราทิตผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิตกล่าวว่าคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้ส่งสัญญาณเตือนสีแดง3สัญญาณที่ประเทศไทยของเราต้องเฝ้าระวังค่ะก็คือในช่วงฤดูมรสุมปีนี้ไทยจะมีปริมาณน้ำฝนเพิ่มขึ้น 2-3 เท่าส่งผลให้เกิดอุทกภัยและน้ำท่วมในหลายพื้นที่ และในช่วงหน้าแล้งอุณหภูมิสูงขึ้นอ่างกักเก็บน้ำระเหยขาดแคลนทำให้ภาคการเกษตรขาดแคลนน้ำและสุดท้ายระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นบริเวณปากอ่าวไทยและทำให้กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเสี่ยงจมน้ำในอีก10ปีข้างหน้าเพราะว่าน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้น 30-40 เซนติเมตรจึงเสนอให้เตรียมพร้อมป้องกันปัญหาด้วยการทำคันกั้นน้ำล้อมประเทศโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเพื่อรับมือน้ำทะเลหนุนสูงขณะที่นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีก็ได้มีการนำร่องการพัฒนาโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำคลองวังตะโนดอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งและลดผลกระทบจากอุทกภัย โดยอ่างเก็บน้ำคลองวังตะโนดเป็น1ใน4ของอ่างเก็บน้ำในจังหวัดจันทบุรีตามโครงการใน ลำน้ำย่อยของลุ่มน้ำตะโนดประกอบด้วยอ่างเก็บน้ำคลองประแกดอ่างเก็บน้ำพวาใหญ่อ่างเก็บน้ำคลองหางแมวและอ่างเก็บน้ำคลองวังตะโนดเพื่อเพิ่มศักยภาพแหล่งกักเก็บน้ำต้นทุนเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรเมื่อดีเกิดภัยแล้งนะคะจะได้มีน้ำเพียงพอในการใช้ตลอดทั้งปี นอกจากนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติกำชับให้กองอำนวยการน้ำแห่งชาติติดตามการจัดทำแผนและการดำเนินงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรองรับสถานการณ์ขาดแคลนน้ำในช่วงแล้งปี 65 โดยให้เร่งรัดขับเคลื่อนการดำเนินงานให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมโดยเร็วที่สุดนะคะอย่างเช่นจัดหาแหล่งน้ำสำรองในพื้นที่เสี่ยงขาดแคลนการจัดสรรน้ำช่วงฤดูแล้งวางแผนเพาะปลูกพื้นที่ในช่วงฤดูแล้งเฝ้าระวังคุณภาพน้ำและสร้างการรับรู้สถานการณ์และแผนบริหารจัดการน้ำควบคู่ไปกับการป้องกันและบรรเทาปัญหาอุทกภัยในช่วงฤดูฝนด้วยนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ
ครับ
เรื่องน้ำนี้เรื่องใหญ่เลยนะคะ
เป็นปัญหาที่เราต้องให้ความสำคัญกันนะครับเพราะว่าปีนี้ปี 65 เนี่ยก็เป็นความหวังว่าหลายๆคนอยากจะให้โควิด
ค่ะ
-19 มันจางหายไปถ้าเกิดไม่มีเลยเนี่ยก็ยิ่งดีนะครับแต่ปัญหาเรื่องของภัยธรรมชาติเนี่ยถ้าเกิดมันมีมาด้วยเนี่ยเดี๋ยวจะยิ่งซ้ำเติมพี่น้องประชาชนอีกนะฮะอะไรนะคือหน้าฝน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจจะน้ำท่วมมีน้ำเยอะหน้าแล้งอาจจะน้ำขาดเกษตรกรได้รับผลกระทบอีกอันนี้เดี๋ยวต้องดูกันนะครับ
ค่ะ อืม